สวัสดีครับน้องๆวันนี้เรามาอยู่ในเกมคุณยาย Granny นะครับน้องๆเย้ พี่เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับพี่ยังเล่นไม่เป็นโอเคอันนี้อยู่ใต้เตียงนะครับไปกันครับน้องๆไปสำรวจบ้านคุณยายกันครับผมโอเคเราออกตรงนี้เลยนะครับเปิดประตูเลยครับผมเฮ้ยเปิดไม่ได้อะเฮ้ยเปิดเลยโอเคเปิดได้แล้วครับน้องๆยายอยู่ตรงไหนอะแป๊บหนึงนะ ลงไปข้างล่างดีไหมอะโอเคไม่ดีกว่ากลัวคุณยายอยู่ข้างล่างไปห้องด้านขวาเฮ้ยยายมาแล้วครับน้องๆโอ้โหตายเลยอะยังไม่ได้ไปไหนเลยยายยายก็ดุเกินเอาใหม่เอาใหม่ต่อคืนที่สองเลยครับน้องๆโอเคครับเกิดเดเพื่อนตื่นตื่นตื่นเลยโอเคตื่นแล้ว ยังไงต่อครับผมเหมือนภาพจะตัดมาเหมือนเดิมนะครับเหมือนจะวันแรกเลยครับน้องๆโอเคครับ มาครั้งนี้แหละยายยายโดนพี่แน่โอเคครับไปสำรวจกันต่อครับน้องๆเรามาเปิดประตูตรงนี้มันจะเปิดประตูยากนิดหน่อยนะครับไปตรงไหนดีอุ้ยยายมาแล้วอุ้ยยายมายายมายายมาปิดประตูปิดประตูปิดประตูปิดไม่ได้อะเอ้ยปิดประตูถอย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 หลบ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 ได้ไหมใต้เตียงใต้เตียงอีอย่าบอกนะไม่เห็นอย่าบอกนะยายไม่เห็นอุ้ยทำไมยายมองไม่เห็นอ่ะสงสัยสายตาสั้นอ่ะ โอ้โหรอดเสครับน้องๆโอเคไปไปยายไปไปไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นพุทธังพุทโธพุทโธพุทธังไปเร็วครับยาย ยายไปเร็วๆไปเร็วยายไปแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวพี่จะเดินตามหลังยายไปโอเคมาดูซิยายจะเดินไปไหนครับน้องๆโอเคเดินตามไปครับผม ยายจะเห็นไหมอ่ะโอเคเดินตามไปเฮ้ยยายเห็นแล้วยายเห็นแล้วน้องๆยายเห็นแล้วเฮ้ยถอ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 ยยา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 ยรอดรอดรอดโอเคฮู้รอดเสียครับน้องๆเฮ้ยเห็นได้ไงโอ้โหตายเลยครับน้องๆเอาใหม่ครับเอาใหม่เรามาต่อคืนที่สามครับน้องๆเมื่อกี้นี่โอ้โหยายเห็นได้ไงอ่ะพี่หลบแล้วใต้เตียงอ่ะโอ้โห มาครั้งนี้แหละยายพี่ชนะแน่ครับน้องๆพี่ชนะยายแน่เราจะไปสำรวจบ้านยายกันครับผมเขาบอกว่าที่เห็นผ่านๆมันน่าจะซ่อมรถแล้วก็หนีออกไปอ่ะโอเคตอนนี้พี่จะซ่อมรถให้ได้อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้คือที่หลบไงที่แบบเห็นใน TikTok อ่ะโอเคครับ มา ยายเจอพี่แน่เปิดเลยครับ วิ่งเลยไปไหนไปด้านขวาโอเคขวาร้ายใช้ดีเฮ้ยขวาร้ายดีกว่ามาทำไมเฮ้ยขวาร้ายปิดประตูเร็วสวยอุ้ย มีแฮงโอเคครับอะไรอ่ะอันนี้คือห้องลับใช่ไหมเราสามารถเข้าไปได้ไหมไม่ได้อ่ะทำไมในคลิปอ่ะใน TikTok มันเป็นห้องลับอ่ะโอเคอุ้ยยายมาได้ไงเฮ้ย what เอ้าผมปิดประตูเลยนะยายเข้ามาได้ไงอ่ะโอ้โหต่อคืนที่สี่ครับน้องๆโอ้โหเมื่อกี้นี่ยายเข้ามาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยอ่ะเข้ามาแบบแวบเดียวเข้ามาเสียงเปิดประตูก็ไม่ได้ยินอ่ะเฮ้ยทำไมเกิดครั้งนี้เหมือนเราจะมีผิดปกติอ่ะมีเลือดบนหน้าจอครับน้องๆทำไมอ่ะเฮ้ย ทำไมมีเลือดบนหน้าจอเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังอ่ะเฮ้ย เฮ้ยพี่จะทำไงทำไมเดินเดินเดินแปลกๆโอเคหยิบแจกันมาดิเดี๋ยวพี่จะขว้างใส่หน้าคุณยายเลยอ่ะโอเคอู้ทำไมเดินกระเพกกระเพกอ่ะน้องๆยายอยู่ตรงไหนอ่ะข้างล่างใช่ไหมขว้างเลยไหมขว้างเฮ้ยทำไมขว้างไม่ได้อ่ะกดตรงไหนน้องๆเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยายขอเวลาสิบวิยายสิบวิสิบวิยายสิบวิอู้ไม่ได้อ่ะ ตานี้แหละยายยายพี่เอาจริง มาน้องๆต่อกันวันที่ห้าครับผมเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับถ้าไม่รอดก็คือไม่รอดเลยครับโอเคครับเพื่อนลุกขึ้นมาครับผมเราต้องสู้ยายแก่ๆจะทำอะไรพี่ได้พี่ยังหนุ่มยังแน่นยังบึงปังนะครับน้องๆแค่นี้จิ๊บจิ๊บครับโอเคมาครั้งนี้แหละพี่ชนะจริงโอเคเราจะเปิดประตูตรงนี้นะครับหยิบแจกันมาก่อนโอเคเราจะไปตรงนู้นเราจะขว้างลงข้างล่างก่อนนะครับโอเคขว้างลงตรงนี้ก่อนขว้างลงเลย ให้ยายมาข้างล่างแล้วก็จะเดินไปประตูห้องยายนะครับน้องๆโอเคครับเปิดประตูเลยครับผมโอเคสวยครับผม ปิดประตูก่อนปิดประตูให้สวย จิ๊บจิ๊บครับชนะชัวร์ตอนนี้โอเคเหมือนว่าจะหลบใต้เตียงได้นะแต่พี่ไม่หลบอ่ะพี่จะบู๊อย่างเดียวอ่ะโอเคครับเฮ้ยเราได้แบตเตอรี่แล้วครับน้องๆแบตเตอรี่รถยนต์โอเคหยิบขึ้นมาสวยเฮ้ยยายมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยอ่ะ ตายเลยทีนี้ไม่รอดแล้ว โอ้ไม่ชนะครับน้องๆมันต้องเล่นยังไงอ่ะโอ้โห เฮ้ยทำไมดำขึ้นหลือเลยอ่ะฟื้นมาเพื่อน เอ้าเหมือนว่าอะไรอ่ะยายใช่ไหมเหมือนจะเห็นตีนยายนะ มันจะมีห้องขังเหรอโอเค ห้องขังจะขังพี่เหรอหรือขังยายอ่ะแล้วเราต้องทำไงต่อครับน้องๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ยังบังคับไม่ได้อ่ะ อ่าเอ้าสวัสดีครับคุณยาย Good morning how are you โอเคอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มายายาไม่ก็เรียบร้อยครับโอ้โหยายอะไรตบหลานอ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับน้องๆเดสมอลเล่ครับโอ้โหยายโหดเกินอ่ะพี่จะเอาอะไรไปสู้ครับน้องๆขอไปทำการบ้านมาใหม่ครับน้องๆไว้เจอกัน
เดี๋ยวพี่
อี พี หน้าครับน้องๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบาย